สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ GRAVITECH กันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เราจะมานำเสนออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาในบอร์ด KidBright เวอร์ชัน1.6 นั่นก็คือ Accelerometer และ Servo Motor ค่ะ วันนี้จะสอนกันตั้งแต่วิธีลง plugin เชื่อมต่อ Servo Motor เข้ากับบอร์ด และการ coding ให้สามารถใช้ร่วมกับ Servo Motor เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ โดยเริ่มเข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่า GRAVITECH THAI ค่ะ โดยเว็บไซต์จะอยู่หน้าแรกของฟีดเลยค่ะ จากนั้นไปที่ Search ค่ะ พิมพ์คำว่า KidBright เวอร์ชัน1.6 นะคะ จะเจอหน้าตาบอร์ด KidBright ค่ะ คลิก และเลื่อนไปดาวน์โหลดไฟล์ plugin ด้านล่าง โดยเลือก Plugin Servo Motor และ Plugin Accelerometer ค่ะ ไฟล์จะดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ zip นะคะ เข้าไปที่โปรแกรม KidBright IDE โดยเลือกที่หัวข้อ Plugin แล้ว Install Plugin ที่ดาวน์โหลดไว้ ทำการ Open ไฟล์ zip ทั้ง 2 ไฟล์นะคะ จากนั้นโปรแกรมจะทำการ Install Plugin ที่ดาวน์โหลดมาค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เป็นการติดตั้งบอร์ด KidBright และ Servo Motor ค่ะ หยิบ Servo Motor ขึ้นมา ตัวนี้คือ Servo Motor ค่ะ ตัว Servo Motor จะแบ่งสายไฟเป็น 3 สีนะคะ เวลาต่อเข้ากับบอร์ดให้นำเส้นสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสายกาวไว้ด้านล่างค่ะ ต่อในส่วนของ Servo 1 ค่ะ ต่อมานำกระดาษที่เตรียมไว้มาต่อเข้ากับ Servo Motor นะคะ ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นภาพอื่นก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ซ้ำใครนะคะ จากนั้นนำรางถ่านมาต่อเข้ากับส่วนของแบตเตอรี่ของบอร์ด เพื่อจ่ายไฟให้กับ Servo Motor นั่นเองค่ะ สายสีแดงเป็นไฟบวก และสายสีดำเป็นไฟลบนะคะ ตัวบอร์ดจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกขั้วบวกและขั้วลบ เพื่อนๆสามารถดูสัญลักษณ์บนบอร์ดและต่อตามนี้ได้เลยนะคะ โดยรางถ่านรุ่นนี้ใช้ถ่านชนิด AA ทั้งหมด 4 ก้อนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนของการ coding ตัว Accelerometer และ Servo Motor ค่ะ ให้เปิดโปรแกรม KidBright IDE เลือกที่หัวข้อ Plugin นะคะ เข้าไปที่ MPU 6050 ค่ะ โดยใช้คำสั่งตั้งค่าช่วงวัดความเร่ง จากนั้นเลือกหัวข้อพื้นฐานค่ะ โดยใช้คำสั่งวนรอบ เลือกหัวข้อตรรกะค่ะ แล้วใช้คำสั่งถ้าทำนอกเหนือจากนี้ เราสามารถเพิ่มชุดคำสั่ง โดยกดเข้าไปที่เครื่องหมายฟันเฟืองนะคะ และเลือกคำสั่งนอกเหนือจากนี้ถ้าเพิ่มเข้ามาค่ะ จากนั้นเลือกหัวข้อตรรกะ ใช้คำสั่งการเปรียบเทียบค่ะ และเลือกหัวข้อ MPU 6050 โดยใช้คำสั่งอ่านค่าความเร่งแกน x ค่ะ แล้วเข้าไปที่คณิตศาสตร์ โดยใช้คำสั่งชุดตัวเลข แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับ เป็นน้อยกว่า และให้เปลี่ยนค่าเป็น-10ค่ะ ต่อไปจะทำคำสั่งให้ Servo Motor ทำงานนะคะ เข้าไปที่ Servo Motor ค่ะ โดยใช้คำสั่ง Servo Motor ขาหมุนไปที่ จากนั้นทำสำเนาชุดตัวเลขออกมาค่ะ และเปลี่ยนตัวเลขให้ค่าเป็น0นะคะ ส่วนขาให้เปลี่ยนเป็น Servo 1ค่ะ ทำสำเนาอ่านค่าความเร่งออกมาเพิ่มนะคะ และเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นมากกว่าค่ะ โดยค่าตัวเลขเปลี่ยนเป็น 10 ค่ะ ทำสำเนาชุดคำสั่ง Servo Motor ออกมานะคะ และเปลี่ยนค่าเป็น 180 องศาค่ะ สุดท้ายทำสำเนา Servo Motor ออกมาอีกครั้ง และเปลี่ยนค่าเป็น 90 องศาค่ะ จากนั้นกดปุ่มอัปโหลดด้านบนได้เลยค่ะ โปรแกรมจะทำการเช็คและโหลดลงบอร์ด KidBright ค่ะ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจาก GRAVITECH ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย